ถ้าเราเคี่ยวไปน้ำมันข้นหนูก็เติมน้ำนิดนึงเพื่อคลายมันแล้วเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะดิฉันพะเยาว์ กฤษแก้วนะคะวันนี้จะมาสอนเมนูเชื่อม4เมนูนะคะมีมันสำปะหลังเชื่อมมันไข่เชื่อมเผือกเชื่อมกล้วยเชื่อม มันจะออกเป็นสีนี้นะคะมันสุกแล้วอะค่ะเนี่ย ต้มให้สุกนะคะถ้าต้มไม่สุกแล้วเชื่อมมันจะกระด้าง อันนี้เราจะเคี่ยวไปจนดูว่ามันได้ที่ดีแล้วเราค่อย กลับหน้ามันเลยลูกเผือกเราต้มอ่ะมันจะง่ายจะเชื่อมง่ายลูก ถ้าเป็นเผือกดิบเนี่ยมันจะเชื่อมยาก ถ้าเรามีเวลาเราก็ ยืนเอาน้ำราดหน้าเขาหน่อยราดหน้าราดมันนะลูก มันจะขึ้นเงาไว ใส่ใบเตยลงไปนะคะ